เจอกันอีกคลิปที่สองของวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เราจะยังอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ เพราะสินค้าเรามีเราก็จะมารีวิวอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องรีวิวสินค้าสวยๆนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่เกรด soft ลงมาจากที่ เอ เอ Premium นะคะ แต่ราคาก็ soft ลงมาเช่นกันวรดาจะอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้เข้าใจเลยนะคะ สินค้าของเราแต่ละรูปแต่ละทรงแต่ละแบบแต่ละรุ่นราคาไม่เหมือนกันนะคะ ราคาไม่เหมือนแล้วก็เกรดเนื้อผ้าก็ไม่เหมือนกันนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาดูท่านชอบแบบไหน ท่านชอบอะไรชอบราคาไหน เอาไปเลย เพราะสินค้าทุกอย่างดีหมดนะคะ ดีคนละแบบดีกันคนละอย่างนะคะ สินค้าก็เหมือนกับคนสูงคนต่ำคนเตี้ยสวยเหมือนกันแต่สวยคนละฉบับนะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะมายกเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ อันนี้เรียกว่า ผ้าคลุมไหล่เนื้อแน่นลายหมีนะคะ แต่เรียกภาษาเป็นกี่ทอก็เรียกว่า เป็นผ้าคามเครือได้นะคะ ตัวนี้เรียกว่าผ้าคามเครือได้นะคะ ตัวนี้ละเอียดนะคะ งามเหมือนกัน แต่เครือได้นี่ความนิ่มจะไม่สู้ที่แบบ เอ เอ นะคะวรดาอธิบายให้ท่านเข้าใจเลยนะคะ จะไม่นิ่มเท่าตัวนั้น มันจะเป็นเนื้อแน่นนะคะ เน้นเนื้อแน่น สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวรดาจะนำเสนอถึงห้าร้อยหรือเปล่าอ่ะลดให้ไปอีกสิบบาทวรดายกให้ท่านเลยสี่ร้อยเก้าสิบนะคะยกพิเศษเลยนะคะ คลิปนี้ในคลิปแต่ละคลิปราคานะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะวรดาพิเศษเลยนะคะลดหลั่นให้พ่อแม่พี่น้องไปเลยนะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ number หนึ่งลายนี้ก็มีผืนเดียวนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็แคปมาเลยนะคะ สินค้าเรางามทุกผืนไปตัดชุดแสกก็งามนะคะ ตัวนี้ ผ้าวันนี้มาสวยทุกผืนนะคะ อันนี้เป็นผ้าเรียกว่าผ้าเครือได้นะคะผ้าเครือได้เนื้อแน่นนะคะ สวยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเหมือนกัน แต่เราจะมาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เพียงผืนละสี่ร้อยเก้าสิบนะคะ วันนี้เราอยากนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายทุกผืนทุกอันทุกอย่าง เราจะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ number สองสีม่วงสวยค่ะ ตัดชุดแสกยิ่งงามนะคะ ตัดทางนี้ลงไปนะคะตัดชุดแสกตัดทางนี้ลงยิ่งสวยนะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาท ไปอัดผ้ากาวแล้วสวยงามมากนะคะ แล้วก็มาตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยสุดซึ้งจริงๆนะคะ วรดาก็ยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ สวยค่ะ สินค้าแต่ละผืนนี่งามแท้แน่นอน นี่ค่ะ ค่ะ สวย สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ วรดายกให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพเลยนะคะ จากรุ่นนี้ปกติขายผืนละหกร้อยนะคะเรายกให้สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ อันนี้ number สามนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยเพียงสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ทุกผืนนะคะ ในที่ลายหมี่นะคะ ลายหมี่เครือได้นะคะ ผ้าเนื้อแน่นนะคะ ขอบอกว่าเป็นผ้าเนื้อแน่นนะคะ สวยนะคะ ทุกลายนะคะ อันนี้ขอเป็นสีม่วงนิดนึงนะคะ แล้วก็มาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีเหลืองแต่ลายนกยุงนะคะ ปกติลายนกยุงแพงกว่านะ แต่วรดาก็มาลดหลั่นให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนกันนะคะ ให้ไปเลยนะคะ ราคาเดียวกัน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ลายนกยุงนะคะ สวยแท้แน่นอน สินค้าการันตีให้เลยนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายงามแท้แน่นอนนะคะ สวยสุดซึ้งนางสาวไทยเช่นกันนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ และต่อมาก็เป็นสีครามเต็มนะคะ ครามเต็มอันนี้เป็นเนื้อแน่นเช่นกันนะคะ เนื้อแน่นวรดาก็จัดโปรให้เหมือนกันนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าเราขายตรงหน้าปกทุกผืน หากท่านต้องการผืนไหนวรดาจะส่งผืนนั้นไปเลย วรดาจะไม่มีการสับเปลี่ยนสินค้านะคะ ตรงตรงปกตรงต่อความจริงนะคะ ที่เราค้าขายนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ สวยนะคะ อันนี้ลายสวย อันนี้ก็มาอีกนะคะ ลายเดียวกันนะคะ สีเดียวกันแต่คนละลายขอโทษค่ะ พูดผิดนะคะ สีเดียวกันแต่คนละลายท่านดูดีๆนะคะ สินค้าของเรางามโอเคนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลย สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สินค้าเราโอเคทุกผืนนะคะ แล้วก็ต่อมาตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงแต่คนละลายที่ยกไปแล้วนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆ ม่วงแต่ก็จะเป็นคนละลายนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ สวยคนละลาย number แปดนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายหากท่านต้องการแคปหน้าจอมาเลยนะคะ สินค้าเราโอเคทุกผืนนะคะ โอเคทุกผืนโอเคทุกชิ้นนะคะ และคลิปนี้เราจะยกเป็นคลิปรวมนะคะ เราจะมีอีกพิเศษคือหน้าผ้าขนาดที่ขนาด ที่หายากที่สุดนะคะ เดี๋ยววรดาจะยกให้ท่านดูเลยนะคะ ผ้าฟิล์มห้าสิบนะคะ ขนาด อันนี้เขาเรียกว่า ผ้า พันคอกึ่งคลุมไหล่นะคะ ตัวนี้เรียกพันคอกึ่งคลุมไหล่ขนาดห้าสิบนะคะ ขนาดห้าสิบนี่ค่ะ มีน้อยมากนะคะ บางช่วงไม่มีสักผืนเลยนะคะ อันนี้คือเรียกว่าผ้าขนาด กลาง ห้าสิบนะคะ เรียกหน้าห้าสิบแต่เรียกว่าพันคอกึ่งคลุมไหล่นะคะ ผืนละสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าเนื้อแน่นนะคะ ตัวนี้ขอยกเป็น number สิบนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ อันนี้คือผ้าครามแท้ของสกลนคร ผ้าฟืมนี้ถ้าท่านได้ไปคุ้มมากค่ะ เพราะว่ามันหายากไม่มีนะคะ อันนี้ number สิบนะคะ number สิบสวยนะคะ มีผืนเดียวนะคะ ลายนี้ท่านดูดีๆนะคะ มีผืนนี้ลายเดียว สี่ร้อยบาทนะคะ พันคอกึ่งคลุมไหล่นะคะ แล้วเราก็จะมาลายนี้อีกนะคะลายนี้มีสองผืนนะคะวันนี้ตรงนี้ทั้งหมดมาได้แค่หกผืนนะคะวันนี้ฟืมนี้แม่แม่กี่ทอแทบจะไม่ทำแล้วนะคะเพราะว่า เป็นรุ่นที่เรียกว่ารุ่นกระเทินเนาะเต็มสวยค่ะสวยบางคนไม่ชอบใหญ่มากก็ใช้ตัวนี้นี่นะคะ number สิบเอ็ดมีอยู่สองผืนนะคะ number สิบเอ็ด สองผืนสี่ร้อยบาทนะคะสินค้าของเราสี่ร้อยบาทนะคะ number สิบเอ็ดมีสองผืนนะคะหากพ่อแม่พี่น้องต้องการโอเคนะคะสวยนะคะลายนี้มีสองผืนนะคะ นี่ค่ะวรดาจะยกนี่ค่ะอันนี้คือผืนที่สองนะคะตัวนี้ แล้วก็มาเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้ S คู่นะคะ S คู่เราก็ยังขายโปรให้พ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะสี่ร้อยบาทเช่นกันนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะอันนี้นะคะสวยค่ะ มีสองผืนเช่นกันนะคะ S คู่นะคะพันคอกึ่งคุมไหล่นะคะตัวนี้ number สิบสองนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number สิบสองมีอยู่สองผืนนะคะ number สิบสอง สิบเอ็ด สองผืน สิบสอง สองผืนนะคะสี่ร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ผืนที่สองและตอนนี้เป็น S นะคะ S สี่ นะคะ S สี่ อันนี้นี่ค่ะท่านดูเป็น S สี่ ตัวนะคะ S สี่ ตัวอันนี้มีผืนเดียวนะคะพันคอกึ่งคุมไหล่นะคะสี่ร้อยบาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะสี่ร้อยบาทตัวนี้ขอยกเป็น number สิบสามวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลย number สิบสาม สี่ร้อยบาทนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะโอเคนะคะ แล้วในตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาจะยกให้เลยนะคะอันนี้เป็นสินค้าของแม่กีทอฝากมาท่านไม่มีเงินกลับบ้านนะคะตัวนี้นะคะ เป็น ผ้าพันคอลายนี้นะคะแม่กีทอฝากมานะคะผืนละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะมีจำนวนจำกัดนะคะ ลายนี้มีอยู่ สองผืนนะคะผืนละสองร้อยบาทนะคะผืนละสองร้อยบาทนะคะหากท่านต้องการแคปเลยนะคะอันนี้ number สิบสี่นะคะ number สิบสี่นะคะ number สิบสี่นะคะสองร้อยบาทมีอยู่สองผืนนะคะแม่แม่กี่ทอท่านฝากมานะคะสวยนะคะท่านอยากได้เงินค่ารถกลับบ้านนะคะมีอยู่สองผืนนะคะ แล้วก็มาอีกตัวนี้นะคะตัวนี้ก็สวยนะคะผ้าหนาเนื้อดีเหมือนกัน number สิบห้ามีอยู่สามผืนนะคะสองร้อยบาทเช่นกันนะคะท่านอยากได้ค่ารถกลับบ้านท่านฝากวรดามาขายในราคาถูกวรดาก็เลยรับมานะคะขายให้ท่านมีอยู่สามผืนนะคะลายนี้สามผืนนะคะผืนละสองร้อยบาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมามีสีล้วนนี่นะคะเป็นคามสีตะกอเหมือนกันนะคะนี่ค่ะงามสีล้วนก็สวยนะคะมันสีเป็นคามน้ำทะเลนะคะอันนี้ยกเป็น number สิบหกนะคะตัวนี้มีทั้งหมดอยู่ห้าผืนนะคะผืนละสองร้อยบาทเช่นกันพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านต้องการแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะสวยจริงๆนะคะขายเพียงผืนละสองร้อยบาทนะคะ แล้วเราก็มีผ้านี่นะคะ กระโปรงหัวสมอกนะคะวันนี้เราจะนำมาให้ท่านเลยนะคะกระโปรงหัวสมอกใส่ได้แต่เอวยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่นะคะมีอยู่สามตัวปกติกระโปรงรุ่นนี้ขายตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต่ช่วงนี้เราจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่นะคะตัวละเก้าร้อยบาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องต้องการตัวไหนนะคะแคปเลยนะคะกระโปรงนะคะสวยจริงๆนะคะเรานำเสนอยกให้กระโปรง number หนึ่งนะคะตัวนี้นะคะ number หนึ่ง เก้าร้อยบาทนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะเก้าร้อยบาทนะคะ ต่อมาก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น number สองนะคะ number สองอันนี้ก็สวยลายจตุคามงามแท้แน่นอนนะคะจากพันหนึ่งร้อยไม่ขายแล้วก็ขายเพียงเก้าร้อยบาทเช่นกันหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ number สอง เก้าร้อยบาทเช่นกัน นะคะเพราะวันนี้เราได้มาเพียงสามตัวนะคะเราก็จะนำมาเสนออันนี้ก็สวยเป็นสีครามน้ำทะเลนะคะสีครามน้ำทะเลนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะตัวนี้ก็เก้าร้อยบาทนะคะจากราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เราไม่ขายเราขายเพียงเก้าร้อยบาทนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียงเก้าร้อยบาทจ้า โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องขาวันนี้เรามีสินค้าดีๆงามๆมานำเสนอให้ท่านหากท่านต้องการพื้นไหนชิ้นไหนอันไหนก็โอเคนะคะขอให้ท่านทักเข้ามาหรือท่านโทรหาจากเบอร์โทรลอยไว้ด้านบนนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายถ้าท่านอยาก add ไลน์ก็ add ไลน์จากเบอร์โทรถ้าท่าน add ไม่เป็นก็โทรมาวรดาจะ add ให้หรือลูกหลานท่านอยู่ให้ลูกหลานท่าน add ให้นะคะแล้วโทรเข้ามาวรดาจะจัดสรรสินค้าส่งให้เรียบร้อยนะคะขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เมตตาขอขอบพระคุณทุกท่านที่เอ็นดูนะคะที่อุดหนุนสินค้าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะดูแลสุขภาพทุกคนนะคะ